สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อนแก้วกัลยาณมิตรของเด็กไทยทุกๆคนค่ะ
พี่ติ๊กครับพี่ติ๊กครับ ครั้งก่อน T5 Hero ได้ให้หลอดผอมประหยัดไฟไปใช้ เป็นยังไงบ้างเหรอครับ ค่าไฟลดลงบ้างหรือเปล่า และแสงสว่างของหลอดสว่างกว่าเดิมหรือเปล่าครับ แล้ว
โอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว stop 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 นี่ช้างน้อย ยิงคำถามมาเป็นชุดแบบนี้แล้วพี่ติ๊กจะตอบทุกข้อได้ยังไงล่ะครับ ค่อยๆถามทีละข้อสิครับ
ปะโทษช้างน้อย พี่ติ๊กเนี่ยเพิ่งเอาไปใช้เมื่ออาทิตย์ก่อนเองอ่ะแล้วจะให้รู้ได้ไงคะว่าค่าไฟเนี่ยมันลดลงหรือเปล่า
อ๋อ จริงด้วยครับ ก็ช้างน้อยเห่อของใหม่นี่ครับ เขาว่ากันว่าของใหม่ย่อมดีกว่าของเก่าแน่นอน
เอาอย่างนี้ถ้าช้างน้อยอยากจะรู้เรื่องก่อนแล้วก็เรียก T5 Hero มาถามให้รู้เรื่องรู้ราวกันเลยดีกว่าไหม
จริงด้วยครับ T5 Hero ครับ ช้างน้อยมีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับหลอดผอมประหยัดไฟครับ
หนูชื่อปุยฝ้ายค่ะ อายุ 20 ปี หนูมีน้องชายและน้องสาว พ่อรับราชการ ส่วนแม่เปิดร้านดอกไม้อยู่ที่ใจกลางเมือง ครอบครัวเรารักกันมากค่ะ หนูเป็นเด็กเรียนเก่งตั้งแต่เด็ก พ่อกับแม่จึงตั้งความหวังไว้กับหนู